สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ชายเล่นรถนะครับ กลับมาพบกันทุกสัปดาห์นะครับ ในการรวบรวมงานที่น่าสนใจในสายงานของรถกระบะตู้ทึบ หรือว่างานรถอื่นๆนะครับ ที่เปิดรับสมัครนะครับ ในช่วงแต่ละสัปดาห์นั้นๆนะครับ ที่ดูแล้วน่าสนใจนะครับ ผมก็จะคัดงานครับที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้เป็นทางเลือกในการสมัครงานในการทำงานเพื่อหารายได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวกันต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นงานประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เหมือนเดิมครับ สิบ งานนะครับ ที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่งานแรกเลยดีกว่านะครับ งานนี้ผมเห็นอยู่หลายวันแล้วนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้รถเต็มหรือยังนะนะครับ ซึ่งเป็นงานต่างจังหวัดด้วย แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะครับ ยังไงเพื่อนๆสามารถลองที่จะโทรไปสอบถามเขาดูได้นะครับ งานแรกเนี่ยเป็นงานของ Amazon นะครับ งาน Amazon ที่ส่งต่างจังหวัดนะครับ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ คุณสมบัติจำเป็นจะต้องเป็นรถใหม่อายุไม่เกิน ห้า ปีนะครับ ติดตู้ทึบ สองจุดหนึ่ง เมตร แล้วก็ต้องมีเด็กรถด้วยนะครับผมในรายละเอียดเนี่ยเขาแจ้งมาว่าขึ้นงานที่คลังวังน้อยอยุธยานะครับ ส่งภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับ เครดิต สามสิบ วัน เงินออกเดือนละ สอง ครั้งนะครับ มีบัตรน้ำมันให้ไม่ต้องวางเงินมัดจำนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเงินในการเติมน้ำมันนะก็มีบัตรน้ำมันให้นะครับ มีเด็กรถมีประกันสินค้านะครับ ประกันสินค้าเนี่ยทำมาเองก็ได้ หรือว่าให้บริษัทจัดหาให้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของมีเปอร์เซ็นต์น้ำมันให้ตามราคาน้ำมัน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ อาจจะเป็นจากการตีความเนี่ย น่าจะเป็นเงินช่วยค่าน้ำมันหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องลองโทรไปถามดูตามเบอร์โทรศัพท์หรือว่า add Line ไปได้เลยนะครับ อันนี้ในรายละเอียดงานไม่ได้แจ้งว่าเป็นงาน Amazon นะ แต่ว่าในด้านในคอมเมนต์เนี่ยผมเข้าไปกดอ่านดูเนี่ยนะครับ มันเขาแจ้งว่าเป็นงานส่ง วัตถุดิบกาแฟนะครับ ซึ่งการส่งวัตถุดิบกาแฟต่างจังหวัดเนี่ยมันก็มีไม่กี่งานหรอกครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นงาน Amazon นั่นแหละครับ ลองโทรไปถามดูได้นะครับผม มาที่งานที่สองนะครับ งานที่สองอันนี้ จะเป็นงานรถกระบะตู้เย็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถกระบะ ตู้เก็บอุณหภูมิตู้เย็นนะครับ ก็สามารถที่จะลองสอบถามดูได้นะครับ ส่งยาเวชภัณฑ์ ส่งตามโรงพยาบาลและร้านขายยาเป็นหลักนะครับ ต้นทางนะครับ หรือว่าจุดขึ้นงานอยู่ที่บางนาตราดกมยี่สิบสามนะครับ ปลายทางส่งที่กทมและปริมณฑลนะครับผม คุณสมบัตินะครับ ใช้รถยนต์ส่วนตัวส่วนบุคคลสี่ล้อตอนเดียวตู้ทึบหลังคาตู้สูง สองจุดหนึ่ง เมตร รับห้าคันเท่านั้นนะครับ ลองโทรไปถามดูได้นะครับ รถห้องเย็นอุณหภูมิ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศา สิบห้า คันนะครับ อ้อ โอเค งั้นแสดงว่ามีทั้งรถตู้แห้งและรถตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น สิบห้า คัน ตู้แห้ง ห้า คันนะครับ ใช้โทรศัพท์ Android มีความรับผิดชอบไม่ทิ้งงานนะครับ รายได้เริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเที่ยวบวกๆนะครับ ก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะ ลองดูได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าส่งกี่จุดอาจจะต้องลองสอบถามดูนะครับ งานที่สามนะครับ อันนี้ เอ่อ เขาบอกว่าเป็นงานของ Lotus นะครับ ก็ได้วันละ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ วิ่งงานสองรอบนะครับ ก็ตกรอบละ เก้าร้อย บาทนะครับ หัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่จ่าย โอ้โห นี่แสดงว่าไม่ได้มีหักเปอร์เซ็นต์จากบริษัทหรือเปล่า อาจจะลองสอบถามดูนะครับ ก็วางบิลทุกสิ้นเดือนเงินออกวันที่ สิบห้า นะครับ ก็ใช้บัตรประชาชนใบขับขี่ แล้วก็ใบรับรองแพทย์โควิดนะครับ ในการตรวจโควิดนะครับ อ่า ขึ้นงานที่คลังโลตัสบางบัวทองนะครับ แหม น่าสนใจเลยทีเดียวนะ ใครอยู่โซนนนทบุรีลองดูนะครับ ต่อไปเป็นงานที่สี่นะครับผม งานที่สี่อันนี้เป็นงาน อ่า คนขับรถนะครับ ไม่ต้องมีรถนะครับ เป็นงานขับรถของบริษัทนะครับ พนักงานขับรถกระบะรายได้เริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จนถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ รับ สามถึงห้า อัตราที่อุนิคมอุตสาหกรรม จังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อนๆที่อยู่พื้นที่ชลบุรีนะครับ ลองสมัครดูได้นะครับ คุณสมบัติอายุไม่เกิน ห้าสิบ ปีนะครับ วุฒิการศึกษามสามขึ้นไปนะครับ มีประสบการณ์ขับรถส่งของ หนึ่ง ปี อ่า อันนี้ต้องมีประสบการณ์นะครับ ไม่มีประวัติอาชญากรรม ประวัติลักทรัพย์สารเสพติดนะครับ ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ รายได้ประจำเกิน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ถึงจะค้ำประกันให้ได้นะครับ สวัสดิการ ประกันรายได้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เบี้ยขยันให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เงินเบิกล่วงหน้า สองพัน บาทนะครับ ได้ค่าเที่ยวด้วยนะครับ เงินกู้ยืมฉุกเฉินและเงินช่วยเหลือ มีโบนัสประจำปีด้วยนะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ประกันสังคมตรวจสุขภาพประจำปีเสื้อฟอร์มนะครับ ผมมองว่า น่าสนใจนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเป็นรถร่วมนะครับ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ก็เรทจะอยู่รายได้ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับ ไม่เกิน ไม่ค่อยเกิน สามหมื่น เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ย เออ โอเค ถ้าเราได้ประมาณหมื่นปลายๆนะครับ ถึง สองหมื่น นิดๆเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถ ทำงานไปจนได้โบนัสด้วยเนี่ย ผมมองว่าน่าสนใจนะ ลองโทรไปถามดูได้ ใครที่อยู่พื้นที่ชลบุรีนะครับ ลองดู ต่อไปงานที่ห้านะครับ งานที่ห้าอันนี้เป็นงานอของ Kerry นะครับ Kerry เนี่ยก็จะมีพนักงานขับรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานรถร่วมหรือว่าขับรถบริษัทนะเขาไม่ได้แจ้งมานะครับ ก็ลองไปสมัครดูได้นะครับ มีคลังสินค้าหลายที่เลยนะครับ มีประชาชื่นนะครับ บางกอกใหญ่ บางแค ลาดพร้าว รังสิต แล้วก็เจ้าพระยาทาวเวอร์ชั้นสิบนะครับ อืม เข้าไปสมัครได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะจากฝ่าย เอช อาร์ นะครับ เพราะว่ามีหลายพื้นที่มีหลายคลังนะครับ อันนี้ไม่น่าใช่คลังรับสมัครเองนะ ลองสมัครดูได้นะครับ ต่อไปเป็นงานที่หกนะครับ งานที่หกอ่าอันนี้ พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ กมยี่สิบสามนะครับ รับห้าคันนะ รับรถตู้ทึบตอนเดียวนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด เมตรขึ้นไปก็สามารถวิ่งได้นะครับ ตู้ทึบ หนึ่งจุดแปด เมตร ถึง สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ลักษณะเป็นงานประจำขนส่งเครื่องมือแพทย์ทุกชนิดนะครับ งานหนึ่งเที่ยวส่งไม่เกินห้า drop นะครับ ก็คือ ห้า จุดนั่นเองนะครับ วิ่งงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ กทมและปริมณฑลเรทประมาณ เรทรายได้อยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อรายได้ครับ เดือนหนึ่งได้เกิน สามหมื่น บาทแน่นอนนะครับ แต่ว่าหักค่าน้ำมันแล้วจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูกัน แต่ที่ผมสนใจคือว่าเออโอเค วิ่งงานจันทร์ถึงศุกร์นะนะครับ ก็ก็ถือว่าดีนะ เสาร์อาทิตย์เราสามารถหางานเสริมวิ่งได้ แล้วก็หรือจะหยุดพักผ่อนก็ได้นะครับ เครดิต สิบห้า วัน อ่ะลองดูครับ ต่อไปเป็นงานที่เจ็ดนะครับ งานที่เจ็ดอันนี้เป็นพนักงานขับรถรับของนะครับของ เจ แอนด์ ที นะครับ ก็เป็นรถร่วมนะนะครับ เปิดรับสมัครนะครับ รถกระบะตู้ทึบนะครับคุณสมบัติไม่จำกัดวุฒิการศึกษาอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจนไม่เกิน สี่สิบห้า ปีนะครับ เพศชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับ ประสบการณ์จะรับการพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ มีรถกระบะตู้ทึบของตัวเองเริ่มงานได้ทันที สถานที่ทำงานนะครับ บางกรวย นนทบุรี เงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ฝ่ายสรรหาและคัดเลือกบุคลากร อันนี้ก็จาก เอช อาร์ เหมือนกันนะครับ โทรสอบถามได้เลยตามเบอร์นี้นะครับ ก็รับงานลงคลัง รับตามบ้านลงคลัง น่าจะรับหลายจุดอยู่นะนะครับ ผมไม่ผมก็ไม่เคยนะว่าว่าว่าขับรถรับรับงานตามบ้านเนี่ยไม่รู้รับกี่จุดเหมือนกันนะครับอาจจะต้องสอบถามดูนะ ต่อไปเป็นงานที่แปดนะครับ งานนี้งานคนขับรถนะครับ แต่เป็นงานคนขับรถผู้บริหารนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางกฎหมายนะครับ เงินเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไป โอ้ น่าสนใจเลยนะครับเนี่ยนะฮะ เพศชาย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ไม่เกินนี้นะครับ มีประสบการณ์ขับรถให้ผู้บริหารไม่น้อยกว่า สาม ปี แหม ประสบการณ์ก็ต้องเยอะพอสมควรแหละนะ ถึงได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะฮะ มีใบขับขี่ถูกต้อง ชำนาญเส้นทางในกรุงเทพและปริมณฑล บุคลิกภาพดีนะครับ สามารถทำงานล่วงเวลาเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ได้นะครับ ส่วนใหญ่งานคนขับรถผู้บริหารเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการทำงานล่วงเวลานะครับ เพราะว่าก็เข้าใจนะ เพราะว่าผู้บริหารเนี่ยเขาบางทีก็ไม่ได้ทำงานเป็นเวลาเป็นรูทีนเหมือนกับพนักงานทั่วไปนะครับ บางครั้งประชุมดึกดื่นหรือว่ามีงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องรับตรงนี้ได้ถึงจะทำงานได้นะครับ ก็ลองดูครับ เผื่อใครมีคุณสมบัติเหมาะสมนะครับ เป็นคนสุภาพเรียบร้อยไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดูได้ ต่อไปงานที่เก้านะครับ งานที่เก้าอันนี้ ชลบุรีนะครับสำหรับพื้นที่ชลบุรีเช่นกันนะครับ รับงานอ่าหนึ่งคันเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าได้รถไปหรือยังนะนะครับ ก็ตู้ทึบ สองจุดหนึ่ง เมตร งานแคปนะครับ ก็ได้รถแคปก็ได้นะครับ ใช้แอปทำงานเป็น Android เท่านั้นนะครับ ส่งสินค้าตามบ้านลูกค้าหรือร้านสินค้าพัสดุนะครับ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เป็นขนาดเล็กและใหญ่นะครับ รายได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มีสำรองน้ำมันให้ อืม ไม่แน่ใจว่า น้ำมันเบิกบริษัทหรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำมันเบิกบริษัทแล้วได้ได้เงินเดือนเท่านี้ผมว่าน่าสนใจนะ แต่ถ้าน้ำมันเราออกเองเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับ ลองโทรไปถามดูได้ งานสุดท้ายครับงานที่สิบ อันนี้สำหรับเพื่อนๆสายรถกระบะสี่ประตูนะครับ ก็ ผมดูแล้วน่าสนใจนะนะครับ รับสมัครรถกระบะสี่ประตูนะครับกำหนดเลยนะครับว่าต้องเป็น Toyota Revo เกียร์ออโต้ สี่ประตูยกสูงเท่านั้นนะครับ อีกรอบหนึ่งนะฮะ รถกระบะ Toyota Revo เกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ อันนี้คุณสมบัตินะครับ วิ่งร่วมงานในกลุ่มงานสายพลังงานนะครับ สถานที่ทำงานแหลมฉบังอ่าวอุดมนะครับ เป็นงาน standby รายเดือน รายเดือน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ไม่รวมน้ำมัน โอ้โห เงินดีมากนะครับ ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ใครมีรถกระบะรีโว สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปก็ลองดูได้นะครับ เงินดีมากนะครับ ทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะครับ หกโมงครึ่งถึงหกโอ้โหตั้งแต่หกโมงเช้านะหกโมงเช้า หกโมงเช้า หกโมงครึ่งตอนเช้านะครับ จนถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับ โอ ที ได้ แปดสิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ได้วันหยุดพิเศษนะครับผม ต่อวันหยุดพิเศษนะฮะ คุณสมบัติครับ อ่า อย่างที่แจ้งไปนะครับ รถกระบะสี่ประตูนะครับ Toyota Revo นะครับ ยกสูง เกียร์ออโต้ สี่ อ่า ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ มีที่พักอาศัยในเขตศรีราชาชลบุรีนะครับ ไม่มีประวัติอาชญากรรมหรือต้องโทษ สุขภาพแข็งแรง ไม่เสพสิ่งเสพติดนะครับ ชำนาญเส้นทางกทมระยองนะครับ สื่อสารภาษาอังกฤษได้บ้างนะครับ อ่า ก็คือไม่ต้องเก่งแค่แบบพอเข้าใจนิดหน่อยนะครับ คนขับขี่อายุไม่เกิน ห้าสิบ ปีนะครับ มีใบขับขี่พร้อมเริ่มงานนะครับ อืม น่าสนใจนะเนี่ยนะ แต่ว่าใครจะมีรถกระบะสเปคเขาคงมีไม่กี่คนนะ อ่ะ ลองดูครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สิบ งานที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้งานทำแล้วก็มีรายได้หาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวกันทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ครับ เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้น ก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ